วันนี้ณที่ว่าการอำเภอชุมแสง อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์รณชัยคงสกล รักษาการรองเลขาธิการ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ นำหน่วยแพทย์พระราชทาน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ออกหน่วยไปให้บริการแก่ประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ทั้งโปรดให้เชิญกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน 500 ชุด ไปมอบให้แก่ประชาชน และเชิญกระเป๋านักเรียนพระราชทานจำนวน 230 ใบ ไปมอบให้แก่นักเรียนในโรงเรียน 3 แห่งในพื้นที่อำเภอชุมแสง คือโรงเรียนธนศรี โรงเรียนวัดเกยชัยเหนือ และโรงเรียนเทศบาล 2 วัดคลองระนง โดยมีประชาชนไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ด้านทันตกรรม ด้านการแพทย์แผนไทย และตรวจคัดกรองสุขภาพจิต รวมจำนวน 542 คน ส่วนใหญ่เจ็บป่วยเป็นโรคทางจักษุ ระบบกล้ามเนื้อและกระดูก ระบบทางเดินหายใจและหลอดเลือด และระบบทางเดินอาหาร